น้ำลง น้ำลงไปสามนิ้วกว่าแล้วนู่นคาบมุ้งลวด คาบมุ้งลวด ของเก่าก็สีแห้งๆของใหม่ก็สีเปียกๆนั่นน่ะคาบดินที่ติดมุ้งลวด จริงๆเมื่อคืนมันขึ้นมาแป๊บเดียว ขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็มันลงไปนิ้วหนึ่ง คาบมันไม่ยอมติดแต่ตรงนู้นเห็นมองเห็นอยู่ สามนิ้วกว่าเพราะว่า ตีสองตีสองมันถึงนี่แล้ว ตีตีสองน้ำถึงนี่พอดีเลยถึงนี่พอดีเลยเพราะว่า เดินเดินลงมาดูเดินลงมาปวดปวดฉี่เดินลงมา บันไดบันไดเดี๋ยวพรุ่งนี้บันไดขั้นนี้น่าจะโผล่เลย มองเห็นหรือเปล่าล่ะครับนี่ ไม่เห็นหรอกเนาะ แล้วก็ปลั๊กไฟนู่นโผล่มาค้อนหนึ่งละ ค้อนหนึ่งละ ส่วนประตูประตูหน้านู่นเหล็กขันคานนั้นโผล่แล้ว เมื่อคืนมิดติ๋งไปแล้ว ข่าวดีข่าวดี น้ำลงแล้ว